หลอนก่อนเล่า เฮ้อเจอกันกี่ทีก็หน้าบูดหน้าเบี้ยว อาตมาไม่เกี่ยวนะโยมแหบ และแม่สาวที่เพิ่งจะเดินผ่านไปไม่ใช่ใครที่ไหนนั่นก็คือนางปุย แม่สาวที่หน้าตาค่อนข้างจะสะสวยแต่ทว่าชอบทำหน้าตาบึ้งตึงเหมือนกับว่ามันเป็นพันธุกรรมยังไงอย่างนั้น สายตาที่หันมามองเหมือนกับจะบอกว่าดีนะที่เป็นพระเป็นเจ้าไม่เช่นนั้นคนแก่ก็อาจจะโดนด่าได้ นี่นางปุ๋ยจะรีบไปไหนเล่า สงสัยจะรีบไปขี้มั้งลูกแพะดูหน้าตาหน้าบูดหน้าเบี้ยวเชียว และเมื่ออยู่ดีไม่ว่าดีหาเรื่องโดนด่าก็เลยโดนจัดไปชุดใหญ่ที่เขาเรียกกันว่าชุดใหญ่ไฟกระพริบทั้งสองสมถึงกระทนไม่ไหวโอ้ยเอ็งจะอยู่ก็อยู่นะเว้ยไอ้สมตุ๋ยข้าไปก่อนละ ลูกพี่สมถึกรอข้าด้วย ด่าจนหนำใจแล้วก็เดินอาดอาดไปเรื่อยๆจนกระทั่งได้มาหยุดที่ลุงอ้วนนั่งอยู่ สงสัยว่าอารมณ์จะค้างลุงอ้วนหันมายิ้มให้ก็ทำหน้าบูดแล้วก็บ่นไปสองสามคำก่อนที่จะเอาตัวเองหนีจากพื้นที่ตรงนี้ไป ทีนี้แปลกคนเว้ยยิ้มให้เฉยๆก็ไม่ได้แล้วเนี่ย และคำที่เอสมตุ๋ยได้พูดไว้ก่อนหน้านี้ว่าจะรีบกลับไปทำธุระสงสัยว่าจะเป็นเรื่องจริง เนื่องจากเสียเวลาไปเยอะก็คงจะไปไม่ถึงที่หมายแม่สาวปุ๋ยเหลียวซ้ายแหลกขวาก่อนที่จะอาศัยพุ่มหญ้าพุ่มไม้ข้างทางเข้าไปปลดทุกข์ หน้าตาที่บูดเบี้ยวบ่งบอกได้ว่าทุกข์จริงๆแต่ทว่าเมื่อเสร็จธุระแล้วก็ไม่มีรอยยิ้มตามเดิมสมกับเป็นสาวหน้าบูดประจำหมู่บ้าน และที่นี่ก็เป็นเหมือนสุสานศาลพระภูมิหรือที่อยู่ของเจ้าที่เทวดาประจำพื้นที่เมื่อเก่าหรือว่าผุพังชำรุดก็จะนำมาทิ้งไว้ที่นี่สิ่งเดียวที่จะเข้าไปใช้บริการก็คือพวกมดพวกมอดแต่ถ้าหนักกว่านั้นหน่อยก็คงจะเป็นพวกสัมภเวสีเร่ร่อน ค่ำคืนที่ผ่านไปแบบเงียบเชียบมีบางสิ่งที่ติดตามนางปุยมา ความรู้สึกของนางปุยนั้นเหมือนว่ามีใครมานั่งอยู่ด้วยจึงค่อยๆลืมตาขึ้นมา แต่แล้วสิ่งที่อยู่ตรงหน้าก็ได้หายแวบไป ไม่ได้หายไปไหนเพียงแต่ว่าน่าจะเข้าสิงนางปุยไปเรียบร้อยเพราะจากแม่สาวที่หน้าตาบึ้งตึงบัดนี้กลับมีรอยยิ้มขึ้นมาเล็กๆเจ้าผีหรือว่าสัมภเวสีนั้นได้อาศัยร่างของนางปุยเดินออกมาในยามวิกาล เมื่อเดินออกมาได้หน่อยหนึ่งฝนก็เริ่มตกไม่รู้ว่าออกมาทำอะไรกันแน่หรือว่าจะออกมาหาจับกบจับเขียดกิน นั่นมันแม่สาวปุยนี้จะรีบไปไหนหรือจ๊ะคนสวย โอ้ยไอ้สมนา งานนี้ข้าไม่เกี่ยวนะเว้ย ข้ายังหูอื้อไม่หายเลยหรอกแพะ สวยแล้วหรอกแพะมันหยุดเดินละ นี่แม่สาวปุยไม่กลัวเปียกหรือไงล่ะจ๊ะให้ข้าไปส่งไปแล้ว โอ้ยถึงกับลิ้นพันกันเลยนะไอ้สมนา หน้าแปลกแทนที่จะหันมาด่ากลับหันมายิ้มให้หรือว่าจะแอบมีใจให้กับไอ้สมหน้าข้าก็ว่าละว่าทำไมฝนตกนางปุยมันไม่ทำหน้าบูดใช่ไหมลูกแพะ สงสัยว่าสาวจะมีใจให้ข้านะสิงั้นข้ารีบไปก่อนนะลูกพี่ เออก็ถ้าโดนด่าน้ำตาเช็ดหัวเข่าละก็ไม่ต้องมาให้พวกข้าปลอบแล้วกันนะโว้ย วิ่งตามมาได้สักพักก็ได้เห็นว่านางปุยนั้นยืนอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ สงสัยยืนหลบฝนละสิท่าขอข้าเข้าไปหลบด้วยคนนะ นางปุยผู้ที่มีสีหน้าขยับยุกยิกยุกยิกเหมือนจะควบคุมหน้าตัวเองไม่ค่อยจะได้หันมายิ้มให้หน่อยหนึ่งก่อนที่จะเดินหนีไป เอารอข้าด้วยสิ เดินเร็วจริงๆโว้ยหายไปไหนแล้วเนี่ยหรือว่าอยากจะเล่นซ่อนแอบกับข้ากันแน่นะ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรกันแน่ไอ้สมหน้ารีบเดินเข้าไปดู หายไปไหนแล้วเนี่ย คงจะเขินอายข้าละสิท่าเหลียวซ้ายแหลขวาเห็นศาลพระภูมิเก่าๆกองอยู่ ไอ้สมหน้าก็ไม่ได้คิดอะไรรีบกลับหลังหันแล้วก็เดินกลับบ้าน โดยที่ไม่รู้เลยว่าไอ้ตัวที่ยิ้มให้นั้นกำลังแอบมองจากด้านหลัง เหมือนกับว่าเจ้าสัมภเวสีนั้นหมดพลังในการควบคุมร่างของแม่สาวปุยจึงได้ทิ้งไว้อยู่ตรงนั้น ส่วนแม่สาวปุยก็จับต้นชนปลายไม่ถูกไม่รู้ว่ามานอนอยู่ตรงนี้ได้ยังไงจะว่าเป็นผีเข้าพาเดินมาหรือว่าละเมอก็ไม่ทราบได้แต่ว่าดูหน้าตาที่เลิกลักแล้วคิดเป็นอย่างอื่นไม่ได้นอกจากผีหลอก นี่แม่ปุ๋ยเมื่อคืนเร็วจังนะข้าอุตส่าห์ว่าจะตามไปส่งถึงบ้านหน่อยนะ พวกข้าไม่เกี่ยวนะโว้ยเคลียร์กับเราเองนะ ไปเว้ยไอ้สมตุ๋ย เมื่อได้ยินไอ้สมหน้าพูดแบบนั้นจึงได้ทำการจัดแสดงงานด่าแต่ที่น่าแปลกใจก็คือไอ้สมหน้ามันไม่สะทกสะท้านเลยได้แต่ยิ้มสวนไป เมื่อทำอะไรไอ้สมหน้าไม่ได้แม่สาวปุ๋ยก็หันหลังเดินจากไป คืนนี้เจอกันที่ต้นไม้ใหญ่ที่เดิมนะไม่รู้ว่าไอ้สมหน้ามันโง่หรือแกล้งไม่รู้กันแน่ในใจมันได้แต่คิดไปว่าผู้หญิงด่าแปลว่าผู้หญิงรัก ไม่หันมาตอบแสดงว่ารับปากใช่ไหมล่ะงั้นคืนนี้เจอกันนะ เมื่อเข้าสิงไม่ได้ก็ตามติดไปเรื่อยๆไม่รู้ว่าดวงตกหรือว่าดวงสมพงษ์กับผีสัมภเวสีตัวนี้กันแน่ไม่ว่านางปุยจะไปที่ไหนผีก็ขึ้นคร่อมขี่คอไปด้วยและก็เป็นจริงอย่างที่ไอ้สมหน้าได้ขอไว้นั่นก็คือเจอกันใต้ต้นไม้ใหญ่ อ้าวข้าก็คิดว่ากำลังจะไปหาอยู่ที่บ้านพอดีเลยเนี่ยนึกว่าจะไม่มาซะแล้ว เมื่อแม่สาวปุ๋ยยิ้มให้ไอ้สมหน้าก็รีบเดินเข้าไปหา ไม่รู้ว่าไอ้สมหน้ากำลังคิดอะไรอยู่สายตานั้นเหลือบไปเห็นศาลพระภูมิที่กองอยู่กับพื้นจึงได้พูดออกมาว่า เราไปหาที่อื่นนั่งคุยกันดีกว่าไหมแล้วตรงนี้มันว่างเวงยังไงไม่รู้นะ แต่ถ้าว่ายังไม่ทันได้ไปไหนแม่สาวก็จู่โจมจับเอาข้อมือหมับเข้าให้ ไอ้สมหน้าก็ได้แต่เขินอายเพราะตั้งแต่เกิดมาก็ยังไม่เคยเจอสาวที่ไหนบุกถึงเนื้อถึงตัวมาก่อน เขาเขินนะเตงได้แต่หลับหูหลับตายืนบิดซ้ายบิดขวาแล้วก็ทำท่าเหมือนว่าจะก้มลงไปให้จูบ โดยหารู้ไม่ว่าการแสดงนี้ได้ทำกันต่อหน้าของไอ้สมตุ๋ยและพี่สมถึก นี่ใจคอเองสองคนจะไม่ยอมบอกมันหน่อยเหรอ โอ้ยลุงแหบกำลังจะเข้าด้ายเข้าเข็มไม่น่ามาขัดจังหวะเลย อืม นี่มันเสียงพี่สมถึกนี่ เมื่อเสียงที่คุ้นเคยของพี่สมถึกได้เข้าไปในรูหูม่านตาของไอ้สมหน้าก็ได้เปิดออกมาแทนที่จะได้จู่จุ๊บกับสาวหน้าบูดกลับได้เจอกับหน้าของผีเน่าๆถึงแม้ว่าจะมีเส้นผมปิดอยู่ก็รับรู้ได้ว่าหน้าตาไม่น่าจะธรรมดาเพราะเครื่องแบบเครื่องแต่งกายก็ยังช้ำเลือดช้ำหนองขนาดนั้นไอ้สมหน้าถึงกระทำหน้าตกใจวิ่งหนีเตลิดฝ่าความมืดไปทิศไหนก็ไม่รู้ พวกเองสองคนก็รีบไปตามไอ้สมหน้าเถอะเดี๋ยวมันจะวิ่งตะเลิดบ้าบอไป พวกข้ารอคำนี้มานานแล้วลุงแหบไปเว้ยสมตุ๋ยเสียดายลูกเพ่น่าจะปล่อยให้ผี love scene กับคนซะก่อนไปเถอะนะแค่นี้ก็ล้อมันได้เป็นปีแล้ว ไม่พูดพร่ำทำเพลงลุงแหบรีบเดินเข้าไปเหมือนว่าจะจบเกมไว และผีกระจอกสัมภเวสีชั้นต่ำก็ไม่ขนามือลุงแหบดับดิ้นกลายเป็นขี้เถ้าแล้วก็ปลิวไปกับสายลม ตัดภาพมาที่บ้านของอีปุยไม่รู้ว่ากำลังฝันดีหรือว่าคิดอะไรกันแน่หรือไม่แน่ว่ากำลังคิดถึงคำพูดของไอ้สมหน้าก็เป็นได้ และสำหรับวันนี้ผมน้าแหบหลอนก่อนเล่าขอลาท่านผู้ชมไปก่อนฝากสิ่งที่น่าสนใจไว้ท้ายคลิปลาไปก่อนสวัสดีครับ
Okay.
ก็แค่เปลี่ยนมาใช้ไฟโซล่าเซลล์สว่างยันเช้าผีที่ไหนก็ไม่ต้องกลัว คลิกที่ลิงก์ได้เลยโอ้ยหน้ากากผีลูกกระตาเด้งดึงใส่เล่นแล้วดูตลกมากกว่าน่ากลัวนะเนี่ยลิงก์สั่งซื้อหากันเอาเองนะพี่สมถึกขอตัวไปสั่งก่อนนะสักอันสองอันไปก่อนละ ก่อนจากกันไป ขอคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกได้โปรดคุ้มครองป้องภัยให้กับแฟนรายการจงอยู่รอดปลอดภัย และอย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือน จนกว่าจะพบกันใหม่ สวัสดีครับ